สวัสดีค่ะ พบกับม่อนนะคะ ช่อง Ford by ม่อนสีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่โชว์รูม Ford สาขาพระประแดงเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมานะคะรีวิวนะคะ เป็นตัว Next Gen Everest รุ่นใหม่ล่าสุดค่ะ เป็น Everest Wildtrak นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นคันแรกนะคะของโชว์รูม แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นน่าจะเป็นคันแรกของประเทศนะคะ ที่ส่งมอบนะคะ ก็ส่งมอบพรุ่งนี้แล้วนะคะ รุ่นนี้นะคะ ราคาเปิดตัวมาที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับสีพิเศษนะคะ เป็นสีขาวมุกแล้วก็สีเหลืองนะคะ ลูกค้าเพิ่มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะสำหรับ Everest Wildtrak คันนี้นะคะ มีความพิเศษยังไงนะคะ ต้องบอกว่าตามชื่อเขาเลยนะคะ ด้วยการผสมผสานนะคะ ตัว Everest นะคะ กับตัว Wildtrak เข้าด้วยกันนะคะ ตัวนี้กระจังด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นเหมือน Wildtrak เลย เป็นสีกาไฟนะคะ พร้อมกับกันชนด้านล่างเช่นเดียวกันค่ะ ต้องบอกว่ายกมาทั้งหน้าของตัว Wildtrak นะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มความดุดันนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถ พี พี วี หรือ เจ็ด ที่นั่งนะคะ ที่ออกสไตล์ออกมีความแข็งแกร่งเพิ่มเข้ามานั่นเองค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันให้นะคะ มีเซ็นเซอร์บริเวณด้านหน้านะคะ เป็นเซ็นเซอร์เตือนกันชนค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นแบบ Matrix แอล อี ดี นะคะ ให้ลำแสงนะคะ ตามวงเลี้ยวของพวงมาลัยนั่นเองค่ะ พร้อมกับระบบเปิดปิดไฟสูงให้เป็นแบบอัจฉริยะค่ะ คิ้วซุ้มล้อนะคะ คงคุมโทนเป็นสีกาไฟนะคะ ก็จะเป็นคิ้วซุ้มล้อแบบเรียบ ซึ่งเป็นสีกาไฟหรือสีเทาดำนั่นเองค่ะ ตัวล้อแม็กนะคะ ถูกออกแบบมาใหม่นะคะ ให้กลมกลืนนะคะ แล้วก็ให้ match กับตัว body รถนะคะ ก็จะเป็นสี two-tone นะคะ ถ้ามองไกลๆนะคะ จะออกเป็นเหมือนลายดอกไม้นะคะ ก็เป็นล้อฟอร์ดค่ะสำหรับด้านข้างนะคะ มีอะคริลิกคำว่า Wildtrak ค่ะ แล้วก็กล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศาบริเวณหูกระจกนั่นเองค่ะสำหรับ Everest Wildtrak ของ gen นี้นะคะ ราวหลังคาจะแตกต่างจากตัวไทเทเนียมนะคะ ก็จะมีช่องในเรื่องของการมัดของนะคะ หรือว่าบรรทุกของนั่นเองค่ะสำหรับการรับน้ำหนักในการบรรทุกของนะคะสำหรับรถที่วิ่งนะคะ อยู่ที่บรรทุกได้ แปดสิบ กิโลกรัมค่ะ แต่ถ้าหยุดนิ่งอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมค่ะ คันนี้เราเพิ่มความสวยงามนะคะ ให้เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ เราทำการ wrap หลังคานะคะ เป็นหลังคาครึ่งคันนะคะ ตัวนี้เรา wrap นะคะ เป็นสีดำเงานั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าสวยมากเลยนะคะ ลูกค้า ถัดมาทางด้านหลังนิดนึงค่ะ มาพร้อมกับนะคะ กล้องมองถอยจอดบริเวณด้านหลังนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ไฟท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นแบบ signature นะคะ ก็เป็นไฟท้ายเต็มดวงสวยมากนะคะ ตัวนี้ค่ะสำหรับตัวฝาท้ายนะคะ เป็นระบบเตะเปิด hands-free หรือระบบออโต้นะคะ ตัวนี้มีโช้คสองคู่ด้านหลังนะคะ สะดวกสบายต่อการเปิดใช้งานนะคะ เบาะแถวสามนะคะ คู่หลังอันนี้เราปรับแบบไฟฟ้านะคะ ก็เพิ่มในเรื่องของพื้นที่การใช้สอยนะคะ ตัวนี้สามารถขนของได้ค่อนข้างเยอะค่ะ ด้านหลังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ เตือนกันชนด้านหลังเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวม่อนจะพานะคะ ไปชมในเรื่องของตัวภายในนิดนึงค่ะ ว่าภายในมีความพิเศษยังไงค่ะ ค่ะแน่นอนค่ะ Everest Wildtrak ตามชื่อเลยค่ะ ตัวเบาะเดินด้วยด้ายสีส้มนะคะ พร้อมกับปั๊มคำว่า Wildtrak อยู่บนตัวเบาะค่ะ มาพร้อมกับนะคะ ตัวนี้การปรับนะคะ เป็นเบาะปรับแบบไฟฟ้าคู่หน้านะคะ สำหรับตัวพวงมาลัยนะคะ เราให้เป็นแบบไฟฟ้าพร้อมหุ้มหนังเดินด้วยด้ายสีส้มเช่นเดียวกันค่ะ ตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ตัวนี้สามารถเซตในเรื่องของตัวระบบการใช้งานต่างๆนะคะ หน้าจอหลังพวงมาลัยเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ สิบสอง นิ้ว พร้อมกับ Sync โฟร์ เอ ตรงกลางนะคะ ขนาด สิบสอง นิ้วเช่นเดียวกันค่ะ หน้าจอตรงกลางตัวนี้รองรับนะคะ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะคะ พร้อมกับที่ชาร์จ Wireless แบบไร้สายนะคะ หัวเกียร์พิเศษค่ะ มาพร้อมกับหัวเกียร์ไฟฟ้าแบบ e-shifter นะคะ พร้อมกับระบบช่วยถอยจอดเข้าซองให้เป็นแบบออโต้นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับโหมดการขับขี่เป็นโหมด โฟร์ wheel นั่นเองค่ะ อ่าด้านบนนะคะ ตัวนี้เป็น Panoramic Moonroof นะคะ เป็นหลังคาแบบ Moonroof สามารถเปิดได้ทั้งม่านกระจกแล้วก็กระจกเพื่อรับลมได้เลยค่ะ สำหรับตัวภายในห้องโดยสารค่อนข้างกว้างขวางแล้วก็ดีไซน์นะคะ โฉบเฉี่ยวนะคะ ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะฝากโปรโมชั่นนิดนึงค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเป็นตัวรถครอบครัวหรือว่าเป็นตัว พี พี วี นะคะ แนะนำนะคะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกค่ะ Everest Wildtrak ค่ะ ตัวนี้เปิดตัวมาใหม่นะคะสำหรับอัตราดอกเบี้ยนะคะ ลูกค้าดาวน์ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ เราให้แคมเปญมอเตอร์โชว์ค่ะ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองค่ะ หรือท่านไหนที่กำลังหารถใช้งานต้องการรถด่วนรถเร็วนะคะ สามารถโทรหาม่อนได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ